สำหรับเครื่องตัดผมและโกนหนวดที่พัฒนาล่าสุดจากเยอรมนีตัดผมได้ภายใน สาม วินาที ใบมีดที่แม่นยำและคมกลา ขับเคลื่อนด้วยความเร็ว แปดพันสี่ร้อย รอบต่อวินาที สามารถโกนหนวดที่แข็งและนุ่มได้อย่างง่ายดาย ไม่มีรอยดำเหลือติด ด้วยเครื่องนี้ คุณไม่ต้องไปร้านตัดผมอีกต่อไป เพียงสองนาทีก็สามารถตัดทรงผมที่บ้านได้ หัวโกนรูปโค้งสามารถแนบสนิทกับผิวหนัง เลื่อนไปข้างหน้าและข้างหลังโดยไม่ทำให้ศีรษะหรือแก้มเป็นแผลไม่ติดหรือหนีบเส้นผม ปลอดภัยและสะดวก แม้แต่เส้นผมบริเวณเตียงของคนแก่และเด็กก็สามารถตัดได้อย่างมั่นใจ มีการปรับตำแหน่งและยังกันลื่น ช่วยควบคุมความยาวในการตัดได้ง่าย ล้างทำความสะอาดหลังใช้งานได้ทันที เสียงเบาแบตเตอรี่ใช้งานได้นาน หกสิบ วัน ดีไซน์เปลือกนอกทำจากโลหะนวล ดูหรูหราและพกพาสะดวก วันนี้สั่งตรงจากเยอรมนีรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมสินค้าแบบเดียวกับวิดีโอโฆษณา หากไม่พอใจสามารถขอคืนเงินได้เต็มจำนวน